นะฮะ ตั้งอยู่ที่บ่อน้ำบาดาลตำบลห้วยกระเจา อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรี ด้วยความสัตย์จริงคุณผู้ชมครับ แวบแรกที่ผมเห็นข่าวนี้ ผมคิดเลยว่านี่คือน้ำส้วม เอาจริงๆ ขอโทษด้วยเพราะด้วยประสบการณ์ในการนำเสนอข่าวมาเวลามีน้ำอะไรผุดขึ้นมาจากใต้ดินเนี่ยไม่ท่อแตกก็ส้วมแตก แล้วคนก็มาบูชากันผมคิดเลยว่าวันนั้นน่ะ เวลาผมเล่าข่าวนี้จบนะวันรุ่งขึ้นต้องมีแล้วธูปเทียนดอกดาวเรืองนะฮะต้องมีบายศรีต้องมีอะไรแบบนี้ไปตั้งเฮ้ยปรากฏว่าการกลับกลายเป็นว่ามันพลิกเลยฮะ ผมต้องขออภัยความคิดของตัวเองที่มีในวันนั้นนะขออภัยเลยที่ผมคิดออกมาแต่ดีนะผมไม่ได้พูดนะ ปรากฏว่าอะไรกรมทรัพยากรน้ำบาดาลไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าน้ำนี้เป็นน้ำที่กินได้แต่ต้องผ่านการกรองคุณผู้ชมครับภาพนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้น หลังจากที่เจ้าหน้าที่ของกาญจนบุรีเนี่ยเอาขวดขวดนี้ไปกรอกน้ำมาจากน้ำที่มันผุดขึ้นมาโดยที่ไม่ผ่านการกรองพอไม่ผ่านการกรองปั๊บทิ้งไว้หนึ่งคืนสภาพเลยกลายเป็นสีนี้ แต่พอผ่านการกรองครับ สภาพอยู่นี่ฮะ นี่ครับ นี่คือน้ำจากบ่อนั้นเลยนะ น้ำจากบ่อนั้นเลยนะครับตอนนี้แล้วเดี๋ยวผมดื่มโชว์เพราะจริงๆแล้วหลายคนดื่มโชว์ไปแล้วผมอยากบ้าง ผ่านการกรองมาแล้วเรียบร้อยเป็นคนกินน้ำเยอะซะด้วยเดี๋ยวจะเหลือเผื่อให้คนอื่นดื่มต่อ น้ำอะคุณ จะอธิบายยังไงอะ ก็คือน้ำ <laughs> ผมไม่ได้รสชาติลิ้นดีจมูกดีเหมือนกับว่าโอ้เป็นนักเทสน้ำมีนะฮะนักตรวจสอบน้ำอ่ะ นะเขาเทสน้ำได้ว่าน้ำนี้หวานนิดนึงน้ำนี้ เฝื่อนๆนิดนึงอะไรแบบนี้แต่เท่าที่ผมดูนั่นหมายความว่าอะไรมันหมายความว่า น้ำที่คุณเจาะบ่อบาดาลขึ้นมาทุกหมู่บ้านในประเทศไทยถ้าคุณเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาได้แล้วคุณเอาไปผ่านเครื่องกรองข้าราชการของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมทรัพยากรน้ำบาดาลออกมาบอกเลยนะฮะบอกว่าอะไรครับบอกว่าน้ำทุกชนิด เป็นน้ำที่มีแร่ธาตุอยู่แล้วผมให้คุณดูครับ ถ้าให้คุณดูกันแบบง่ายๆน้ำบาดาลอยู่ลึกขนาดไหน นี่คือน้ำท่า น้ำท่าหมายความว่าอะไรน้ำท่าก็คือน้ำในแม่น้ำลำคลองเขาเรียกน้ำท่านะฮะน้ำในแม่น้ำลำคลองนั้นซึมผ่านชั้นกรวดระดับต้นลงไปกลายเป็นน้ำที่เรียกว่าชั้นน้ำตื้น ด้วยความที่ชั้นน้ำตื้นตรงนี้ด้านบนเนี่ยมันเป็นชั้นกรวดระดับตื้น ทำให้สารเคมีที่มันเจือปนอยู่ในน้ำท่าข้างบนนั้นยังคงตกค้างลงมาอยู่ที่ชั้นนี้ได้ ดังนั้นถ้าที่ไหนก็ตามเจาะลงไปแล้วเจาะลงไปดันเจอน้ำแต่ว่าไม่ลึกพอหมายความว่าท่านเจอน้ำตื้นฮะ ถ้าท่านเจอน้ำตื้นแล้วท่านขุดไปใช้บางทีอาจจะเกิดอันตรายได้เพราะว่าน้ำตื้นนั้นนะยังมีการเจือจางยังมีการผสมของสารเคมีอยู่ นะครับ แล้วจากนั้นจากน้ำตื้นไปปั๊บคุณลงไปอีกชั้นหนึ่งก็ยังเป็นน้ำอยู่น้ำชั้นนี้ก็ยังไม่บริสุทธิ์เพียงพอที่เราจะเรียกว่าเป็นน้ำที่ปลอดภัยสำหรับการดื่มจนกว่าจะผ่านชั้นอีกชั้นหนึ่งฮะนั่นคือชั้นกรวดดินทรายชั้นนี้แหละเป็นชั้นที่สำคัญเป็นชั้นที่หนาพอสมควรในทางธรณีวิทยาจนกระทั่งไปถึงชั้นล่างสุดนี่คือน้ำบาดาลฮะ น้ำบาดาลผ่านมาหลายชั้นจนกระทั่ง สารเคมีและสารอันตรายต่างๆนะที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายที่เจือปนอยู่ในน้ำด้านบนสุดเนี่ยมันถูกกรองโดยธรรมชาติแล้วบางบ่อถูกขังมานานกว่า100 ปีบางบ่อถูกขังมานานหลายร้อยปียิ่งบริสุทธิ์เข้าไปใหญ่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคราวนี้ถ้าคุณขุดเจาะลงไปแล้วคุณไปเจอน้ำที่เรียกว่าน้ำบาดาลจริงๆคุณจะทราบ เพราะว่าการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลทุกบ่อในประเทศไทยนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องขออนุญาตจากทางราชการ คราวนี้คุณผู้ชมครับผมไปเจอขออภัยผู้สื่อข่าวของเราไปเจอกับผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 8 ราชบุรียืนยันด้วยตัวเองเลยว่าน้ำนั้นปลอดภัยและน้ำที่เราดื่มกันอยู่น้ำดื่มไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตาม ถือว่ามีแร่ธาตุทั้งสิ้นลองฟังดูฮะ
ที่เราจะเอาคือเป็นน้ำบาดาลนะครับน้ำบาดาลก็คือน้ำที่อยู่ใต้ดิน ส่วนใหญ่น้ำที่อยู่ใต้ดินทั้งหมดเนี่ยเราเอามา ทำเป็นน้ำดื่มโรงงานผลิตส่วนใหญ่ ในบ้านเราทั้งหมดเนี่ยใช้น้ำใต้ดินเป็นต้นทุนในการผลิตน้ำอุปโภคน้ำบริโภค นะครับไม่ว่าธุรกิจ เครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่
เนี่ยฮะแล้ว อันนี้ทำงานให้หน่อย เอานี้ก่อนก็ได้ นะ มันแล้วแต่การทำการตลาดผมใช้คำนี้ฮะอย่างถ้าสมมติว่าผมจะทำการตลาดทำแบรนด์น้ำดื่มของผมเอง นี่เอ้ย น้ำแร่ <laughs> ผมทำการตลาดผมจะเป็นน้ำแร่ก็ได้ หรือผมจะไม่เป็นน้ำแร่ก็ได้ แต่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมไม่ได้หมายความว่าผมกำลังจะบอกว่าบรรดาน้ำแร่ทั้งหลายที่จำหน่ายกันอยู่ในตลาดนั้น เป็นสิ่งที่โกหกพกลมไม่ใช่นะครับแม้ว่าน้ำดื่มทุกชนิดจะมีแร่ธาตุแต่นิยามของการเป็นน้ำแร่นั้นมันมีนิยามอยู่ ว่าต้องมีแร่ธาตุอะไรบ้างมีแร่ธาตุอะไรบ้างแล้วแหล่งน้ำที่เอาไปทำน้ำแร่ที่จำหน่ายกันอยู่ บางเจ้าจำหน่ายกันแบบโอ้ยขวดหนึ่งหลายร้อยบาท ขวดละเป็นล้านบาทยังมีเลยครับน้ำดื่ม แต่ว่าไปแข่งกันที่แพคเกจจิ้งครับ แค่แพคเกจจิ้งเท่านั้นน้ำขวดละล้านบาทถามว่ามีไหมในโลกนี้มีครับน้ำขวดหนึ่งเกินล้านเป็นน้ำดื่มธรรมดาแต่ขวดเป็นเพชร แข่งกันที่ขวด แข่งกันที่การสะสมขวดนะฮะ แต่น้ำแร่แหล่งที่ดีก็มีจริงๆน้ำแร่ไม่จำเป็นจะต้องมาจากบาดาลเสมอไป น้ำแร่บางแร่นั้นอาศัยเป็นการละลายของ ธารน้ำแข็ง แล้วไหลข้ามทวีปกลายไปเป็นแหล่งน้ำแร่อีกทวีปหนึ่ง บางที่นั้นอาศัยหยดน้ำจากหิมะครับไม่เอาน้ำธรรมดาที่อยู่ในน้ำปกติต้องเป็นอุณหภูมิที่เป็นน้ำที่หยดลงมาจากหิมะที่ละลายแล้วไปอยู่ในท่อบางท่อตามธรรมชาติแล้วไปผุดขึ้นไปอยู่ที่แหล่งน้ำหนึ่งในถ้ำแล้วถึงไปตักมันออกมาแล้วเข้าสู่ขั้นตอนการ ทำน้ำแร่ เอาดังนั้นจะน้ำธรรมดามันก็มีแร่ น้ำแร่ก็มีแร่แต่เป็นน้ำแร่ที่มันเข้าข่ายนิยามความเป็นน้ำแร่ วันนี้ก็เลยบอกให้หน่อยเพราะว่าไหนๆได้ไปเจอเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เขาก็มีน้ำจำหน่ายนะคุณดู ถ้าคุณซูมมาหน่อย ผมให้คุณซูมดูอันนี้เป็นโลโก้ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเขาบอกว่าอะไร ก็แล้วแต่ อันเนี้ย ถามว่าข้างในมีแร่ธาตุไหมมี แล้วก็มาจากการขุด แหล่งน้ำจากบาดาลคล้ายๆกับที่เจอที่กาญจนบุรีนี่แหละดื่มเข้าไปก็ น้ำอะคุณ <laughs> น้ำก็คือน้ำไงเหมือนแม่ก็คือแม่ นะฮะ <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ใครใครดื่มน้ำแร่เชิญดื่มต่อไป ไม่เป็นอะไรหรอก ใครใครดื่มน้ำธรรมดาที่สะอาดเพียงพอ ดื่มต่อไป ดื่มให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายที่คุณหมอเขาบอกว่า8แก้วต่อวันทำเท่านั้นน่ะสุขภาพก็ดีแล้ว แต่นอกเหนือจากนั้นเป็นเรื่องของรสนิยมว่าใครใครดื่มน้ำที่มีราคาหน่อย มีสรรพคุณมากหน่อยก็ดื่มไปใครไม่ชอบก็ดื่มน้ำธรรมดาอย่างเช่นผมก็ดื่มน้ำธรรมดาผ่านเครื่องกรองธรรมดาต่อจากก๊อกที่บ้านเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ ได้เวลาพัก